แกรม MLM นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ก็จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B และจากจุด A ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ 1 นั่นเองนะคะ รูปแบบที่ 2 นะคะ เป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B และจากจุด B ไปจุด C ค่ะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด B ให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ โปรแกรมการคำนวณหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองนะคะค่ะและกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GPT 3102N มือ 2 ค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ให้เรานะคะกดไปที่ปุ่ม Menu ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วให้เลือกเข้าที่โปรแกรม F1 ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ จะอยู่ที่ F2 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งาน 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะที่ F1 นะคะ Use File นะคะ ก็คือการหาค่าระยะห่างนะคะ จากไฟล์งานเดิมนั่นเองนะคะ ส่วนที่ F2 นะคะ Don't use นะคะ ก็คือการหาค่าระยะห่างนะคะ จากพื้นที่จริงนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ F2 Don't use ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Don't use F2 ค่ะค่ะเมื่อกดเข้ามาในตัวโปรแกรม MLM นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ก็จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B และจากจุด A ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ 1 นั่นเองนะคะ รูปแบบที่ 2 นะคะ เป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B และจากจุด B ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่ 2 นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันทั้ง 2 รูปแบบค่ะ เรานะคะมาเริ่มกันที่รูปแบบแรกก่อนค่ะ กดเข้าที่ F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการหาค่าระยะห่างค่ะ และให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะค่ะตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นเป็นจุดที่ 2 ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด B ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD ค่ะ จะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ 53 เซน2มิลค่ะ ส่วน DVD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด C กันค่ะ ให้เรากดที่ HDF3 ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 3 ของเราได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 3 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด C ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD ค่ะ จะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ 47 เซน2มิลค่ะ ส่วนค่า DVD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นการหาค่าระยะห่างนะคะ ในรูปแบบแรกนะคะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในรูปแบบที่ 2 ค่ะ ให้เรากด ESC ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่ MLM F2 ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Don't Use F2 ค่ะ เลือก Don't Use อีกครั้งนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกเข้าที่ MLM นะคะ รูปแบบที่ 2 ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเรานะคะ หรือว่าจุด A นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 2 ค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด B ให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD ค่ะ จะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ 81 เซน4มิลค่ะ ส่วนค่า DVD นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C กันค่ะ ให้กดที่ HDF3 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ 3 ของเราค่ะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่ 3 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด B มาจุด C ให้เราแล้วค่ะ ให้ดูที่ค่า DHD นะคะ จะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ70เซน9มิลค่ะ ค่า DVD นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นการหาค่าระยะห่างนะคะ ในรูปแบบที่ 2 ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่ 2 นั่นเองค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม MLM ทั้ง 2 รูปแบบนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรีอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูม P Number 1 นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ